และสำหรับคมRecapวันนี้นะฮะยังคงติดตามกันอยู่นะครับเกี่ยวกับกรณีของบันไดเลื่อนนะครับที่หนีบขาผู้โดยสารจนต้องตัดขานั่นเองครับซึ่งล่าสุดเนี่ยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญนะฮะได้ออกมาวิเคราะห์และก็ผลการพิจารณาให้ทราบกันเรียบร้อยแล้วครับเรียกว่าน่าตกใจอย่างมากครับและหลังจากกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะก็มีการตั้งคณะการประชุมและก็พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับซึ่งอาจารย์อ๊อดเนี่ยนะฮะก็ออกมาพูดหลังจากมีการประชุมไปรอบแรกนะฮะซึ่งท่านนั้นนะครับได้ออกมาบอกข้อมูลครับว่าจากกรณีอุบัติเหตุบริเวณทางเลื่อนของอาคารผู้โดยสารภายในประเทศอาคารสองในท่าอากาศยานดอนเมืองครั้งที่หนึ่งนั้นนะฮะเผยว่าจากการเข้าร่วมการประชุมลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุนั้นพบว่าน็อตที่ยึดแผ่นทางเลื่อนด้านบนนั้นนะครับมีน็อตเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะจากปกติแล้วเนี่ยควรจะมีน็อตมากถึงสี่ตัวรวมถึงบันไดเลื่อนดังกล่าวนั้นนะฮะเป็นบันไดที่มีอายุเยอะแล้วมากถึงสามสิบปีครับเมื่อแผ่นทางเลื่อนถึงจุดโค้งมนลงไปนั้นจึงทำให้แผ่นทางเลื่อนด้านบนหลุดห้อยลงไปในช่องของกล่องเก็บทางเลื่อนซึ่งเป็นจังหวะเดียวครับกับผู้ที่รับบาดเจ็บนั้นเหยียบลงบนแผ่นทางเลื่อนพอดีทำให้เกิดเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นครับซึ่งอาจารย์อ๊อดนะฮะยังระบุอีกว่าไม่เกี่ยวกับแผ่นหวีหรือว่ากระเป๋าแต่อย่างใดครับอย่างที่ทราบกันดีนะฮะจากข้อมูลบันไดเลื่อนนั้นนะครับผมใช้มาแล้วเกือบสามสิบปีครับซึ่งแน่นอนว่ามีการดูแลและก็ทนุบำรุงอย่างต่อเนื่องครับและอย่างที่ทราบกันดีนะฮะตามข้อมูลนั้นระบบ safety ยังคงทำงานอยู่ครับผมซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะมีระบบ safety นะครับหากเกิดกรณีอุบัติเหตุนะครับระบบนั้นนะฮะจะทำงานในช่วงเวลาสิบวินาทีครับซึ่งอาจารย์อ๊อดนั้นนะครับได้ทิ้งท้ายระบุครับว่าหลังจากการประชุมในนัดแรกครั้งนี้นะครับทุกฝ่ายนั้นยินดีที่จะรับผิดชอบผู้เสียหายในทุกๆกรณีเต็มพิกัดครับและหลังจากนี้นะฮะจะมีการประชุมอีกไม่เกินสองครั้งครับและก็หลังจากนั้นนะฮะก็จะมีการสรุปและก็มีการแถลงข่าวนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ได้ทราบกันครับเรื่องไม่คมพี่ฟิล์มไม่พูดฮะขอบคุณทุกการรับชมนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ